นี่เดี๋ยวเช็คก่อน ต่อไปมาค่ะ ML
18
W18 เดี๋ยวขอเช็ครายการก่อนรายการมาใหม่รหัสจะยังไม่ค่อยคุ้น
อ่ะ เดี๋ยวพาลูกค้า move on ก่อนลูกค้าออกจากงานนั้นไม่ได้
อันนี้ชื่อรายการว่า Cotton Sport Pants แต่ว่าเดี๋ยวมาดูรายการข้างในกันก่อนว่าจะเป็นยังไง อันนี้มีแค่2ลูกนะ
ก็คือยืนเข้ากล้องอยู่เมื่อกี้
อันนี้มีแค่2ลูกนะจ๊ะ
งานนี้มี2ลูกนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อกางเกงสเวตเตอร์
Cotton Sport Pants กางเกงสเวตเตอร์ ลูกค้า
เดี๋ยวเอาสีออก
หนูบอกก่อนนะว่ากางเกงสเวตเตอร์อะ
โอ้โหโคตรใหม่
อุ้ยสวยมาก
ตอนนี้จะหมดแล้ว เอาป้ายนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งในดวงใจ
ให้ลูกค้าดูใกล้ๆ
นี่ไนกี้ค่ะ
ใหม่มาก
บอสคะมีแค่2ลูก
งานใหม่มาก
ราคา 90 โลนะ
มาอย่างเรานี้
4,500 บาท
ว้าว
สวยมากลูกค้า
ลื้อแล้วข้างหลังลื้อแล้ว
มีกี่กระสอบนะคะพี่เพื่อน
มีแค่2กระสอบเท่านั้น
2 กระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าดูลมสิ กระสอบรีวิวมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะคะ300 บาทเหลือแค่ 4,200 บาทเท่านั้น ใครอยากรับรีวิว CF มาได้เลยแล้วหนูอยากได้ให้ดูมากนะน้องแบมซูมหน่อย
เน้นใหม่อะ
มา
สีดำอ่ะโคตรใหม่
ลูกค้าใหม่มากๆ
งานคือแบบพร้อมขายเลยอะลูกค้า
พี่มันโคตรใหม่
ลูกค้ายิงป้ายนึกว่ามือหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่มันใหม่จริงๆรุ่นเนี้ย
จริง
4,200 นะรุ่นนี้สำหรับกระสอบรีวิวกระสอบใหม่ 4,500 มีแค่2ลูกใหม่1แล้วก็รีวิว1
นี่มีแต่งแบบสกรีนแถบข้างสวยมากงานปักก็มี
โอ้โห ลูกค้ารุ่นเนี้ยเน้นใหม่เลย
ใช
ถ้าลูก่ค้าแบบว่าอยากได้งานเน้นใหม่พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์แต่ว่าพี่อยากได้งานที่ใหม่พร้อมขายพี่รุ่นนี้เลย รุ่นนี้ได้เลยค่ะ
งานใหม่มากลูกค้า
รุ่นนี้ได้เลยค่ะพี่ นะคะตอบโจทย์แน่นอน
เก่งอะไรครับ
ลูกค้าถามว่างานเมื่อกี้คือรหัสอะไรนะคะพี่เพื่อน
สี งานเมื่อกี้รหัส
งานเด็กเมื่อกี้ รหัสอะไรนะเฟิร์ส
เออ เมื่อกี้รหัสอะไร
อะไรนะ MLW18 อุ๊ยนี่แหละผู้บริหารที่เราต้องการ
นี่แหละผู้บริหารเขาจะจำได้
MLW18
นี่งานแต่งสุด
เอาเหรอ
เอามาแล้ว
มายัง
มาแล้วแล้วค่ะ
ลูกค้าภาพมายัง
มาแล้วค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นงานกางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้าแล้วไซส์ดีมากหนูอยากให้ดูไซส์นะผ้ายืดไซส์ดี
ไนกี้
free size ได้เลยนะคะแบบแฟชั่นแล้วก็เน้นใหม่ นะคะสีส่วนใหญ่จะออกเป็นแนว monotone มีลวดลายบ้างติดปนไป
แชมเปี้ยนค่ะโหยมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะพี่เพื่อน
นะคะ มีแค่ 2กระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าใครสนใจก็ CF มาได้เลยนะกระสอบใหม่1แล้วก็กระสอบรีวิวรุ่นนี้1นะคะลูกค้า
ไนกี
นะกระสอบใหม่1รีวิว
เคบรอย
1 เพราะว่าตอนนี้งานกางเกงสเวตเตอร์หลายป้ายใกล้หมดแล้วอย่าง KWE ก็ใกล้หมดแล้วนะเหลือ
แต่จีนมาเหนือมาก
ใช่เนี่ยมันใหม่อ่ะบอสมันใหม่มากเลย
งานสวยมาก
ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสวยขนาด
บอสหยิบตรงนี้บอสหยิบข้างบนอย่าดึง ไม่ได้คาดหวัง
ใช่เพราะว่าจีนมันเน้นราคาดีราคาถูก แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสวยถ้าเข้าญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่
แต่อันเนี้ยมันใหม่มากจริงๆมันใหม่เลยลูกค้า
ใหม่มันใหม่กว่าด้วย แต่แบรนด์มันจะไม่เยอะเหมือนญี่ปุ่นเกาหลี
ใช่
ใช่
แบรนด์อาจจะไม่ได้ลงเยอะเหมือนพวกญี่ปุ่นเกาหลีนะคะแต่เน้นความใหม่สะอาดเลยอันนี้กล้าการันตีเลยลูกค้าเนี่ยเปิดมาหนูแทบไม่เจอขุยเลยเชื่อไหมเพราะว่าผ้ารุ่นนี้ใหม่จริงๆนะคะหนูเห็นของพร้อมกับลูกค้าเลยเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรหัสที่นำเข้ามาใหม่นะคะเป็นป้ายแพนด้าที่นำเข้ามาใหม่อุ๊ยบาเลนเซียก้า
อุ้ย
น่าจะเป็นแบบแฟชั่นหรือเปล่าไปลุ้น
เพื่อนๆคะลูกค้าถามว่าป้ายนี้มีรวมบางเด็กไหมคะ
จ้ะ รวมบางเด็กป้ายแพนด้า
ไม่ได้เอาเข้ามา
ไม่ได้นำเข้ามารวมบางเด็กจะมีเป็นพวกป้ายบอนไซป้ายแล้วก็ป้ายอื่นๆเนาะงานเกาหลีงานญี่ปุ่นงานจีนถ้างานจีนจะมีเป็นป้ายบอนไซกับป้าย นั่นแหละไม่เหลือตอนนี้เหลือป้ายบอนไซเพราะว่าทีบีเราไม่ได้นำเข้ามาแล้วเหลือเป็นป้ายบอนไซ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีตัวรวมบางที่จัดโปรอยู่นะเป็น KWE 301A จัดโปรจาก 6,500 เหลือ 5,500 บาทเท่านั้น รุ่นนั้นก็ขายดี 301A แล้วก็มีของ FJ เน้นใหม่เลยลูกค้าเน้นใหม่เลยนะคะรุ่นนี้เน้นใหม่เลยนะคะสีดำลูกค้าที่เขาให้มาหนูพูดจริงๆนะมันไม่ได้ดำแบบว่าคือลื้อดำแบบโอ้โห
สวยมาก
ดำแบบเดียวดำนู่นนั่นมันเป็นดำแบบมีสไตล์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเนี่ย ดำแบบมีสไตล์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะแล้วใหม่มากแล้วใหม่มากลูกค้าจ๋าสีดำก็คือดำใหม่เลยยิงแท็กปุ๊บอะ
เหมือนมือหนึ่ง
เหมือนมือหนึ่งใช่บอสเหมือนมือหนึ่งเลยรุ่นนี้ผ่านโอเคเลยค่ะใครอยากได้งานกางเกงสเวตเตอร์ที่เน้นใหม่อยู่นะหนูเชียร์รุ่นนี้นะคะหนูเชียร์รุ่นนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าใครสนใจนะลูกค้าสามารถ CF มาได้เลยตอนนี้กระสอบรีวิวยังว่าง
ใช่แล้ว
แล้วก็กระสอบใหม่มีอีกหนึ่งลูกนะคะฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยลูกค้าป้ายแพนด้าป้ายแพนด้างานสวยหลายตัวเพราะว่า
สวยใหม่มาก ใช่
ทางบอสแจ้งโรงงานให้ปรับปรุงคุณภาพงานแล้วเพราะฉะนั้นป้ายแพนด้ารถเนี้ยสวยหลายตัว สวยหลายรุ่นเลยที่เปิดไปแล้วก็รุ่นตอนนี้มาแรงเลยกำลังมาแรงเลยนะคะ ความใหม่ก็คือไม่ต้องพูดถึงใหม่สะอาดแน่นอนนะคะรุ่นนี้นะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ กระสอบรีวิวลดเพิ่มอีก 300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่ เหลือแค่เท่าไหร่แอสเซน
เหลือ 4,200 บาทค่ะ
ใหม่มากลูกค้า
คุ้มมาก
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันใครยังไม่ได้สั่งงานตัวไหนนะคะสำหรับสินค้าหน้าหนาวนะลูกค้าเช็ครหัสเช็คราคาเช็คสินค้ากับแอดมินได้เลยซื้อเยอะมีราคาส่งให้อยากเอา10อยากเอา20
ได้ค่ะ
50 100หรืออยากยกตู้ลูกค้าจัดมาได้เลยนะคะให้ sabuyorder ได้ดูแลนะลูกค้าค่ะคิดถึงผ้ามือสองคิดถึง sabuyorder เดี๋ยววันนี้ฝนฟ้าใกล้มาแล้วรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันขอตัวไปรับยอดก่อนบ๊ายบาย